คือช่วงนี้คือพี่มาชัวร์นะดวงนะ เปิดคลิปแบบสวยงามไง โอกาสจะมาหรือเปล่านะตูมนี้ยังไง โดนต่อย จี จี ดับเบิลยู พี Dude เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกมเจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาเปิดกาชาตู้ใหม่อีกแล้วนะครับ ก็เป็นคลิปของกาชานะ แล้วก็ในวันนี้ผมเตรียมเพชรไว้หนึ่งร้อยแปดสิบเพชรนะครับ ก็จะมาเปิดสักหกตูมแล้วกันนะวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกาเทอร์เขียวแล้วก็เดลีฟ้าจะมาหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นกาชา เรียกได้ว่าเป็นกาชาเกือบเกือบ festival เลยนะครับ แต่ว่าเป็นตู้ที่แบบไม่ใช่ festival นะตู้นี้ แต่ในตู้นี้ตัวละครทุกตัวที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยจะเป็นตัวละคร limited ทุกตัวนะครับ ซึ่งก็จะมีเดลีฟ้าตัวใหม่นะครับเป็น limited นะ มีเกาเทอร์เขียวนะครับ มีชินแดงนะครับ มีล็อกซี่เขียว มี มีสามสาวนะ แล้วก็จะเป็นตัวของเอเลนฟ้านะครับ แล้วก็ดัสแดงตัวเก่าโคตรเก่านะครับ ตัวนี้คือแบบเป็นตัวที่ไม่มีคนเล่นแล้วนะครับ เพราะว่ามันกากมากนะฮะ ก็อย่ามานะคลิปนี้ขอเถอะ ถ้ามาทีนี่ยืนขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้นะ ซึ่งตัวที่ผมอยากได้เนี่ยก็จะมีเดลีฟ้านะครับ มีเกาเทอร์เขียวนะครับ มีตัวของล็อกซี่ก็ได้นะ เอามาอัพ ulti นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของสองสาวนะครับ ตัวนี้ ซึ่งผมก็ไม่มีในรหัสนะฮะ ก็อยากได้ แต่คือสองตัวนี้ต้องมาก่อนนะครับ เดลีฟ้ากับเกาเทอร์เขียวเนี่ยต้องมาก่อน ตัวละครอื่นค่อยว่ากันนะ โอเคปะไปเปิดกาชากันดีกว่านะครับ คือช่วงนี้คือพี่มาชัวร์นะดวงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าพี่จะเกลือหรือเปล่า คือแบบก็หวังว่าน้องเดลิฟ้าจะมาหาพี่นะครับ คือแบบอยากได้น้องมากๆเลย เอามาใช้กับทีม Assault Mode ได้นะ ถ้าเกิดคนไหนที่ไม่มีโดรฟ้านะ ผมก็ฝากทุกคนด้วยกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะฮะ ยิ่งมีไลค์เยอะโอกาสที่จะออกเนี่ยก็มีสูงนะครับ หวังว่าอย่างนั้นนะ โอเค ไป ซึ่งผมจะเปิดสักหนึ่งร้อยแปดสิบเพชรนะครับ คือจะไม่เปิดต่อจากนี้แล้วนะ ถ้ามันเกลือคือมันเกลือนะครับ คือไม่ได้นะ ก็จะไม่เปิดต่อนะ ไปนะครับทุกคน ตูมแรกนะครับสามสิบเพชร จะมาตั้งแต่ตูมแรกเลยหรือเปล่านะ ตัวของเดลิฟ้าแล้วก็เกาเทอร์เขียวนะ โอเคนะครับ ตูมแรกก็ถือว่ามีดาบหัก แต่ว่าโอ้โห ถือว่าเงียบกริบเลยอะตูมเนี้ย จะมาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โดนต่อยอย่างนี้เรียบร้อยเลยนะฮะ คือแบบตูมแรกมาก็เกลือเลยเหรอ
เฮ้ย
เปิดคลิปแบบสวยงามไง นี่ไงล่ะ เสมอไปดิ skip ดิครับ มหาเทพเกียร์มอ โอเคนะครับ ตูมแรกก็เกลือไป ซึ่งคลิปที่แล้วผมเปิดไว้แล้วสามสิบเพชรนะฮะ ก็เกลือแดกนะครับ คือแบบสลายดวงไปก่อนนะคลิปที่แล้วนะ พอมาคลิปนี้เนี่ย ก็ขอให้ไม่เกลือแล้วกันนะครับ หวังว่าอย่างนั้นนะไปตูมที่สองนะ โอเค ตูมที่สองก็มีหมูฮอกนะครับ แต่ว่าขอให้อย่าเป็นดัสแดงนะ ขอเถอะ โอ้โห โดนต่อยด้วย โอกาสที่จะเป็น เอส อาร์ เนี่ย คือมีต่ำมากนะ มา ก็ อื้อหือตัวอักษรสีฟ้าด้วยนะครับ น่าจะเกลือนะ ตุ่มสองเรียบร้อยโดนยิง จี จี ดับเบิลยู พี Dude โอเค ตูมสองก็ เอส อาร์ สองตัวถือว่าเกลือแดกมาก ตูมที่สามนะ ไปทุกคนก็ผ่านไปหกสิบเพชรแล้วนะครับ ไม่ได้นะ มาตูมสามก็หวังว่าจะได้นะครับ ขอให้ได้ขอให้โดนเถอะ ต้อนรับวันวาเลนไทน์หน่อยนะฮะ โอเคนะครับ เฮ้ย รอบนี้มีหมูฮอกแล้วก็ตัวสอนสีแดงนะ โอกาสจะมาหรือเปล่านะ ตูมนี้ยังไง โดนต่อย โดนต่อยอย่างนี้แต่ว่าโอกาสที่จะมาก็มีอยู่นะครับ เรายังไม่ย่อท้อไง ก็มาดิครับ ยิงมาดิฮะ ยังไง เป็นสีทองนะ ไป ฮึบ เสมอนะครับ เสมออย่างนี้โอกาสมาไหม โอกาสไม่มาเหรอ โอกาสไม่มาเหรอ ถามจริง สีทองล้วนๆ สคริปต์ดิ โอ้โห บอกเลยว่า เกลือแดกมากนะครับ พี่นี่อย่างชอบเลยตู้นี้นะ ไป ตูมที่สี่นะครับ อย่าบอกนะว่าสามตูมที่เหลือเนี่ยจะเกลือนะจาน อย่าเป็นอย่างนั้นเลยนะ ไป ตูมที่สี่ขอสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับนะ เดลีฟ้านะ โอเค มีหมูฮอกนะครับ แต่ว่าดาบหัก ยังไง เฮ้ย ถามจริง โดนต่อยทุกตูมเลยเหรอครับ ถามจริง นี่คือจะโดนต่อยทุกตูมไม่ได้นะฮะ เฮ้ย คือแบบอะไรกันครับเนี่ย ทำไมตู้นี้มันเกลือจังเลยอะ <laughs> โอ้โห ได้ดิครับ อีกสองตูมนะ คือแบบผ่านไปไวมาก ไม่มี เอส เอส อาร์ เลยเหรอ ถ้าใครจะเปิดตู้นี้ก็ต้องคิดดีๆแล้วนะ เพราะว่าผมเปิดไปหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรเนี่ย คือไม่มี เอส เอส อาร์ เลยสักตัวหนึ่งนะครับ ไป ตูมที่ห้านะ ยังไงนะครับ มีหมูฮอกด้วย แต่ว่ามันก็ท้องฟ้ามืดแล้วก็แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงเหรอ ไม่โดนต่อยนะครับ รอบนี้นะ หืม โอเคยิงมา โอ้โห สีทองด้วย สีทองด้วย โดนยิงด้วย อะไรนะครับเนี่ย ผ่านไปห้าตูม เอส เอส อาร์ ไม่ออกเลยเหรอ คือแบบ what the ก็ไป ตูมสุดท้ายแล้วนะ ตูมที่หกนะครับ หวังว่าเดลีฟ้าแล้วก็เกาเทอร์เขียวจะมานะทุกคน อย่าเกลืออย่างนั้นเลยนะ มีหมูฮอกนะครับ แล้วก็ตัวสอนสีแดงนะรอบนี้ ถือกิ่งไม้นะครับ แปลงร่างสองนะ ยังไง ตึบตับมา ตึบ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยตามสภาพนะ สคริปต์ดีจานรอเลยแหละครับ ก็เรียบร้อยนะวันนี้ก็เป็นไงบ้างอะทุกคนตู้นี้นะครับบอกเลยว่าเกลือมาก ถ้าใครที่คิดจะเปิดเนี่ยก็คิดดีๆแล้วกันนะครับว่าจะเปิดดีหรือเปล่านะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปที่แบบไม่ได้อะไรเลยเกลือแดกมากแล้วก็ซึ่งผมต้องบอกทุกคนตามตรงเลยนะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้เข้าเจ็ดบาปแล้วช่วงนี้นะครับต้องบอกตามตรงนะแล้วก็แบบโหมาเจอเลทอย่างนี้อีกเนี่ยที่นี่ยืนขึ้นเลยนะครับอะไรกันครับเนี่ยนะฮะก็หวังว่าทุกคนจะไม่เกลือกันนะตู้นี้นะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยก็เกลือแดกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคก็อย่างที่บอกไปนะครับจะไม่เปิดต่อแล้วนะ ซึ่งในอนาคตก็ไม่รู้ว่าเจ็ดบาปนี่จะเล่นอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะทำอยู่หรือเปล่านะก็ฝากทุกคนกดไลค์ด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ก็ตามสภาพนะเกลือไปนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม